สนทนาภาษาตุ๊ดตอน เพราะเหตุใดถึงอยู่โกลเด้นโดมได้นาน
สบายดีค่ะ
ขอย้ายเขาด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ น้องวายค่ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้พี่บอมเขาจะดูสดใสเป็นพิเศษนะแม่
เพราะว่าอะไรคะ
นางมีความรัก
วิ
ไม่มีหรอกค่ะ มีแบบเรื่อยๆค่ะแม่
มาเรียกไปแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ ความรักอะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะแม่ยังโสดเหมือนเดิมค่ะ
เหรอคะ เชิญค่ะน้องนิว
โอ้ยอะไรแม่
จะมีคำถามนะคะสามคนสองคนนี้ก็คืออยู่นานแล้วนะคะ อันนี้ก็คือไม่นานมากไอ้ไอ้ก็นานพอสมควร
อยู่นาน
จะ
นานน้อยกว่าไม่ดี
อ่ะเลิศมากจะ
นานน้อยกว่าไม่ดี
มีคำถามจะถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้อยู่โกลเด้นโดมได้นานขนาดนี้
รักโกลเด้นโดม
โอเค
โอเค
อ่าแล้วเป็นยังไงอีกคะ มีเหตุผลอื่นอีกไหมคะ
ก็อยู่แล้วสบายใจ
อ่า
มันก็รู้รู้สึกว่า น่าจะเป็นที่ของเรา แล้วก็อยู่จนมาถึงทุกวันนี้เจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะน้องนิวต่อมาเลยค่ะ
ค่ะ
ก็
คนนี้ก็อยู่นานมาก น่าจะนานกว่าน้องนิว
นานกว่าพี่บอม
นานกว่าน้องนิว
มาตั้งแต่
น้อย
เพราะอะไรคะบัมเบย์ขอ
สมัยเด็กน้อย
ก็ส่วน
เหตุผลค่ะ
เลย
ส่วนตัวนะคะ เราอยู่บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยโกลเด้นโดมเนี่ยเหมือนเป็นบ้านบ้านของเรา
อ่า
เราอยู่แล้วเราสบายใจ
เออ
หนึ่งหนึ่งเลยสบายใจนะคะสองเลยพูดตรงว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งทำเงินที่ดีของเราทำให้เราสร้างเงินสร้างตัวมีทุกอย่างได้ก็เพราะบ้านหลังนี้ค่ะ
เออ
แล้วก็เลือกจะอยู่ที่นี่ก็คือเรามีความสุขกับบ้านหลังนี้ และที่สำคัญคือเรามีตัวตนในบ้านหลังนี้อะค่ะ
เนาะ
เออ
ใช่
บอมเบย์โกลเด้นโดม
บอมเบย์โกลเด้นโดมน้องนิวโกลเด้น
New Golden Dome
บอมเบย์มิสโกลเด้นโดม
โดม อ่าและที่สำคัญ
เนาะ ค่ะ
เราก็เกิดจากที่โกลเด้นโดมด้วยมิสโกลเด้นโดม
ใช่ค่ะ เออตั้งแต่มาก็คืออยู่โดมค่ะ แต่ก็แอบมีไปที่อื่นบ้าง แต่ก็ยังกลับมาอยู่โดมค่ะ
อ่าแต่ก็ยังกลับมาอยู่โดมค่ะอ่ะคนต่อมาค่ะ
น้องวายโกลเด้นโดมค่ะ
อ่า
น้องวายโกลเด้นโดมค่ะ
ถ้าตอนนั้นยังมีการประกวดอยู่เออ
อ่า เออ
พี่บอมไม่ได้แน่นอน
เพราะว่าคนที่จะต้องได้ก็คือ
เท่านั้นแหละ
น้องวายค่ะ
นาน
แขนขายาว โชว์ตึงเป๊ะเหมือนพี่ป๊อปอารยาค่ะ
อ่า เออ เท่านั้นเหรอ
ยังไม่ได้เหตุผลเลยค่ะ
เท่านั้น อ๋อที่อยู่โกลเด้นโดมนะคะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ
อ่า
โกลเด้นโดมให้โอกาสมากจริง
เออ
ๆ แม่สำหรับสาวประเภทสองคนหนึ่งที่ได้ก้าวเข้ามาในกรุงเทพคือเราไม่ต้องกัดฟัน
อย่ากัดฟัน
อ่า
เลยเราดูจากความรู้สึก จากความรู้สึกจริง ๆคือ
เออ
คือที่นี่นะแบบให้ทั้งเพื่อนและมิตรภาพต่าง
อยากคิด
เงินเงิน
ๆเงินด้วยที่สำคัญ
ที่สำคัญก็คือตัวเงิน
บ่อเงินตลอดอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะค
เออ
อ
เออ
ะ
อาพัดมาสิ
่า
อ่ะ ต่อมาที่
ปัง
น้องโย น้องโยกี่ปีนะ สิบ
แปดค่ะ
แปดเหรอ ไม่ใช่สิบแล้วเหรอ
ไวเนาะแป๊บเดียวแปด
เร็วนะ แปดแปดปีแล้วเหรอ
อันนี้นับช่วงโควิดด้วย
อ่ะเหตุผลที่ทำไมถึงอยู่ได้อยู่ที่โกลเด้นโดมได้นานมากขนาดนี้คะ
ใช่ ก็มีที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียว
ไม่มีที่นี่ที่เดียวที่เปิด
ที่อยู่ได้
ใช่ที่อยู่ได้ที่แบบว่า
อืม
อูฟูแล้วก็รุ่งเรือง
เออ ถึงไม่ได้แบบว่า
เออ
สุดขึ้นอย่างนี้แต่ว่า
เออ
ใช่ แต่ว่า
ได้
พอได้
แบบว่า
เรื่อยๆ ได้เรื่อย
เรื่อยๆ
ใช่
เรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆก็คือแบบ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆไม่มีไม่มี
เออ
ได้ตลอด
ๆเราแก๊งเราเป็นแก๊งได้เรื่อยๆใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบแบบพี่น้องอยู่ด้วยความสบายใจ
ใช่ปะใช่
พี่น้องแบบแบบไหน การสลองสองปีบ
แบบ
การสลอมซ้อม
ผักบุ้งกุ้ง
อ้าว
ติดผักบุ้ง
นาง
เออ
กุ้งนาง
แต่ไม่ใช่กับเซตเรา
แต่ไม่ใช่กับเซ็ตเรานะคะ
อันนี้ก็คือรุ่นพี่
ไม่ใช่
รุ่นพี่ในในการอ่ะ
เพราะว่า
ในการดูแล take care กีใหม่ของน้องโยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาพวกพี่ๆเขาก็คอยเช็คใหม่เช็คอะไรให้ตลอดอะค่ะ
เออ
คอยกิน
มาใช่
คลิปล่าสุดนี่ไงคะเช็ค
แต่ว่าแต่ แต่ไม่แต่แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มมีกลิ่นปลาเค็มแล้วแผลแผลแผลเริ่มหายแล้วค่ะ
อ๋อเริ่มไม่กินปลาเค็มแล้ว แสดงว่าเริ่มหายเหรอ
ใช่แผลเริ่มหาย
อ๋อ เริ่มหายหรือว่าเริ่มเล่าลู่
แม่แม่แป๊บนึง
เริ่มหายเริ่มหาย
โอเค
แม่จบแล้วกู
ไม่แต่เดี๋ยวพอมันหายมันก็จะไม่มีไม่มีกลิ่นค่ะจะมีกลิ่น
อ๋อคือถ้ามันใกล้หายมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนโย
แม่แม่ แล้วจะไปบอกเขาทำไมเรื่องกิน
ไม่มันกลิ่นปลาเค็มหน่อยๆใช่วันนี้ไม่มีแต่นี้เริ่มมีละ
เอาไปเค็มหน่อยๆ วันนั้นก็เลยเอาข้าวมาคลุกแล้วก็กินไปด้วย
ใช่ค่ะ
จะหายแล้วจะหายแล้ว
ไม่ต้องใส่น้ำปลา
มันเริ่มหายแล้ว
ข้าวเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยเพราะว่าเลยมันแค็ม
ทีนี้เราแยงโมทุกวันไหมคะ
แยงทุกวันค่ะแม่เมื่อเช้านี้ก็แยงค่ะเออแยงเป็นไซส์ M แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นไซส์ L พอแหย่ไซส์ L ไปไปมาเฮ้ยฉันปวดตุยๆฉันเลยดึงโมไซส์ L ออกเพื่อไปรีคู่ต่อ
มันกี่นิ้วคะได้ได้ตอนนี้ลึกสุด
ได้ห้านิ้วค่ะ คุณแม่หา
สามารถได้อีกลึกกว่านั้นได้อีกไหม
สามารถได้อีกลึกค่ะ ถ้าสมมติถ้าเกิดเราแบบมีมีอะไรมีกับมีกับมีเรื่อยๆ มันสามารถยืดไปอีกเป็นหกเป็นเจ็ดได้ค่ะ
สถานะในฐานะที่ใช้การมานานแล้วเป็นยังไงบ้างคะกี่นิ้วคะ
อะไร
สี่ เพราะว่าไม่มีแล้ว
อุ้ยสิบนิ้วเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สิบนิ้วมันลำลำไส้หรือเปล่า
มีมันมีนิ้วมือไม่ใช
มีนิ้วมื
่
อ
โอเค
ก็ไล่ไล่ๆกันไล่ไล่ๆกันอยากรู้ก็มาลองสิ
ก็ใกล้ๆกันเอ้า เฮ้ย หอสระอี มีแล้วเหรอ เข้าเซตได้แล้วว่านุ้ยรวมเซตได้แล้วว่ามีหลีหูอ่ะน้องไอมาสิ
อ้าว น้องบอยมาสิ
โอ้ยมาแล้วเผานมงู
เผางู
ใช่ค่ะ เออ มีเหมือนกัน
อ่ะทีนี้มี plan จะตัดผ่าตัดแปลงเพศไหม
มีแน่นอนค่ะ
มีแน่นอนค่ะ สิ้นปีค่ะหมอเทพ
อย่า อย่า
หมอเทพ
อย่าโคสะ อย่าโคสะ
อย่า
อย่าโคสะ
ฉันขอร้องละโยยวาย
เก็บมันไว้
จริงเหรอ
หล่อนจะเสียดายเสียดาย
เก็บมันไว้ไหม
เก็บมันไว้
นะ เออเก็บมันไว้สิอีหญิง
เก็บมันไว้ เก็บมันไว้สิอี
เหมือนเจ้าของช่องอ่ะ เก็บมันไว้
เออ
เหมือนเจ้าของช่อง
เหมือนเจ้าของช่องอ่ะ
ไม่วายหล่อนจะเป็นบ้ากว่านี้นะ
แม่เรื่องของเรื่องอ่ะ หนูอายสเปลือกเขาพอเวลาตายไปอ่ะนมตั้งแล้วมีรูแงอ่ะ
อ๋อ
หนูก็ทำทำไป
นี่ฟังนะแม่ไม่ได้สวยถึงขนาดสับเปลือจะต้องมีอารมณ์ทางเพศกับ
อ่ะ
เออถูกยอดถูก
แม่ โอ๊ย
เอา
โอ๊ยช็อตช็อต
stun stun
ช็อต
stun เลยอะโอเค ขอบคุณมากค่ะสาวๆโกลเด้นโดมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะมือจะบอก
ยศค่ะ